ต่อคำถามที่ว่าจีนและพันธมิตรจะล้มสกุลเงินดอลลาร์ได้หรือไม่ จากการประมวลผลจากมุมมองโลกตะวันตก ผลออกมาดังนี้ เป็นไปได้ยากที่สีจิ้นผิงจะล้มสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เพราะดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเป็นเงินสำรองหลักของโลกมานานกว่า 70 ปี และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นสกุลเงินที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ จีนเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก และกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วก็จริง แต่จีนยังคงเผชิญกับปัญหาหลายประการ เช่น ความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจปัญหาสิ่งแวดล้อม และความขัดแย้งทางการเมืองปัญหาเหล่านี้ทำให้จีนไม่สามารถล้มล้างดอลลาร์สหรัฐอเมริกาได้ อย่างไรก็ตามจีนกำลังพยายามที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐอเมริกา จีนได้เปิดตัวสกุลเงินหยวนดิจิทัล และกำลังส่งเสริมให้หยวนถูกใช้เป็นสกุลเงินการค้าระหว่างประเทศ จีนยังลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศเป็นจำนวนมาก และกำลังพยายามที่จะสร้างระบบการเงินโลกที่เป็นคู่แข่งกับระบบการเงินของสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามดังกล่าวมาแล้วว่าจีนเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก แต่จีนยังคงเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจหลายประการ เช่น ความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจีนมีความเหลื่อมล้ำสูงมาก รายได้ของชนชั้นสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่รายได้ของชนชั้นแรงงานไม่เพิ่มขึ้นมากนัก ความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจนี้ทำให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆ เช่น อาชญากรรมความยากจนและความไม่สงบ ปัญหาสิ่งแวดล้อมจีนเป็นประเทศที่ปล่อยมลพิษมากที่สุดในโลก มลพิษทางอากาศน้ำและดินส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง จีนกำลังพยายามแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่ปัญหานี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพ ความขัดแย้งทางการเมืองจีนเป็นประเทศที่มีระบบการเมืองแบบเผด็จการ รัฐบาลจีนมีอำนาจควบคุมเศรษฐกิจและสังคมอย่างเข้มงวด ความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของจีนได้ ปัญหาทางเศรษฐกิจเหล่านี้อาจเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนได้ จีนจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนให้ได้ก่อนที่จะสามารถล้มล้างดอลลาร์สหรัฐอเมริกาได้ แต่นี่เป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ยากมาก แล้วพวกคุณคิดอย่างไรกันบ้างต่อเรื่องนี้